อืม หัวขาวๆ
อืม
อันตัวหัวแดงๆจังปวกทหารมาครับ
เออนั่นนะ อืม กินดีเลย มีแต่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆพี่ๆ
มันก็น่ายาวเลย
โอ้ย
คือว่ายาวเข้ามานำกัน บอกว่าสเปรย์แล้วไปสเปรย์รอบบ้าน
ไม่จะพึ่งสเปรย์เลย ปลวกที่ทำลายบ้านคุณนะครับผมเราเข้ามาเปลี่ยนเหยื่อครั้งแรก นี่ครับเปลี่ยนเหยื่อครั้งแรก ดูก่อนเลยปลวกที่ทำลายบ้านคุณ ดูตัวปลวกให้ชัดเจนนะครับ ปลวกที่เรามองเห็นคือสองวรรณะนะครับ ตัวนี้คือปลวกปลวกงานกับปลวกทหารปลวกทหารจะหัวแดงๆนะครับปลวกงานจะเป็นตัวนี้ นะฮะ ปลวกงานนะครับ ทีนี้เราก็ใช้วิธีการเติมเหยื่อเข้าไป ใช้วิธีการกรีดถุงนะฮะเพื่อที่จะ ไม่ให้ปวกเอ้ไม่ให้เหยื่อนะครับเล็ดลอดออกไปข้างนอก ง่ายต่อการ service นะครับ นี่ครับผมเราก็ต้องเอาเหยื่อตัวใหม่ เข้าไปวางล่อตาม ตามจุดก่อนนะครับ วางล่อเพื่อให้ปลวก ออกมาเห็นเหยื่อตัวใหม่ นะฮะ ในตัวปลวกในในตัวตัวเหยื่อนะครับผมจะมีส่วนผสมของการเจริญเติบโตของปลวก ทำให้ปลวกลอกคราบไม่ได้แล้วก็เจริญเติบโต ไม่สามารถวางไข่ได้นะครับ นี่นะครับผมทีนี้เราก็ใส่ทั้งถุงเลย อ่ะทีนี้เราก็จะยัดใส่ทั้งถุง เราก็จะบีบบีบบีบีให้มันออกมาข้างนอกจากปากถุงนิดนึงนะฮะ จากปากถุงนิดนึง เพื่อให้เข้าไปดัน ในส่วนของ ปากรูของปลวกนะฮะที่เรา ทำไว้ วันที่ติดตั้งครั้งแรกคือวันที่สามกรกฎาคม วันนี้วันที่สิบเก้ากรกฎาคม เราเข้ามาสำรวจอีกทีหนึ่งนะครับผมใช้เวลา ห้าถึงสิบห้าถึงยี่สิบวัน เดี๋ยวเราเข้ามาเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ปิดเทปเก่าใหม่เลย ปิดเรียบร้อย ครับเดี๋ยวเราไปจุดใหม่กันเลย นี่จุดที่สองนะครับ จุดที่สอง ก็กินเหยื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เหยื่อนี่กินดีครับผม นี่ตัวนี้ เชลไดอย่ามาฉีดนะครับผมอย่ามาฉีดเด็ดขาดเลยนะครับทำให้ปลวกหลบไป นะครับ ขนาดมีเชลไดอยู่ข้างๆนะครับปลวกยังกินเลยนะครับ ไม่ได้แบน โลโก้นะฮะแต่ว่าตัวนี้คือเรื่องจริงนะครับ อ่านี่ครับผมพนักงานเราก็ใส่ถุงมือเรียบร้อยเป็นอย่างดี ดูนะครับดูตัวปลวกนะครับ เวลาเราดึงออกมาดูตัวก่อนนะครับ ดูตัวยังวิ่งอยู่เลยครับ อ่า ตัวยังวิ่งอยู่เลย อ่ะเดี๋ยวเราจะผสมเหยื่อกันใส่เข้าไปนะครับนะครับวิธีการผสมเหยื่อนะครับผมต้องใส่ถุงมือตลอดนะครับ เพราะว่าเหยื่อประเภทนี้นะครับผม เวลามือเราติดน้ำหอมหรือติดครีมติดอะไรมาพวกนี้เดี๋ยวปลวกจะไม่กินเหยื่อนะครับผมใส่น้ำ ผสม กับตัวเหยื่อนะครับผม นะหนึ่งต่อหนึ่งให้คิดว่าหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเราจะสมเหยื่อเข้าไปที่ หนึ่งร้อยกรัมนะฮะ สมเหยื่อเข้าไปที่หนึ่งร้อยกรัม นี้เรามาเช็คดูปลวกปลวกกินเหยื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่า นี่ครับการผสมเหยื่อ ถ้าผงมากเกินไปปลวกอาจจะไม่กินเหยื่อนะครับ เราก็ต้องใส่ให้ตัวเหยื่อตัวเหยื่อนี้มีส่วนผสมของการเจริญเติบโตของปลวกนะครับผมใช้ระยะเวลาการ กำจัดปลวกสี่ สามถึงสี่เดือนนะครับผม สามถึงสี่เดือนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม สามถึงสี่เดือนเราจะเข้าบริการทุก สิบห้าถึงยี่สิบ วัน อ่ะเราก็แกะรูมันออกก่อนเพื่อเปิดช่องทาง นิดนึงนะครับ นี้เราก็จะเอาเหยื่อ ใส่เข้าไปในตัวกล่องเพื่อให้ปลวกกิน อ่ะเราก็
วิธีผสมเราอย่าให้มันแข็งมากครับ
อะไรคือแค่นครับ <laughs> อย่าให้มันแค่นมากนะครับผมให้มันชุ่มๆกับน้ำสักหน่อย เนาะตัวเหยื่อก็จะมีส่วนผสมของเซลลูโลสนะฮะที่เป็นเยื่อของไม้นะครับ เยื่อของไม้แล้วก็จะมีสารนะฮะ สารที่ทำให้หยุดและยับยั้งการเจริญเติบโตไม่สามารถให้ปลวกถอดคราบลอกคราบได้ ใช้ระยะเวลาบางปลวกปลวกบางจุดนะฮะผมถ้านางพญาตาย ตัวลูกก็ไม่สามารถที่จะ เจริญเติบโตหรือเจริญพันธุ์ได้นะครับผมก็ เราก็ใช้วิธีนี้นะครับเพื่อกำจัดปลวกเพราะว่าปลวกจะมีทั้งหมดสามวรรณะนะครับผมปลวกมีวรรณะทหารวรรณะ อ่า มีปลวกทหารมีปลวกงานนะครับผมปลวกงานนี้จะเป็นปลวกที่เอาเหยื่อตัวนี้ไปให้นางพญากินเพื่อให้นางพญาไม่สามารถเจริญเติบโตได้หรือว่า ออกไข่วางไข่ได้นะครับผมพอนางพญาตายปลวกก็จะตายยกหลังนะฮะเราจะเห็นซากเดี๋ยวคอยดู ขั้นตอนต่อไปนะฮะนี่ครับผมตัวนี้คือการเอาเหยื่อเข้าไปล่อตรงที่ปากเพื่อที่จะให้ ปลวกกลับออกมากินย้อนกลับมากินเหยื่อเราได้อีกรอบนะฮะ นี่ครับผมพอใส่แล้วเราก็จะปิด ปิดด้วยเหยื่อนะครับทำไมเราถึงใส่ทั้งถุงเพราะว่าเวลา service รอบหน้ามันจะได้ง่าย นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อได้ที่บริษัทมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปจำกัดนะครับผมศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง แปด ห้า แปด สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง แปด ห้า แปด สาม สามนะครับ ติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แค่พบปัญหาเจอปัญหาก็โทรมาบอกเราได้ นะครับผมที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง แปด ห้า แปด สาม สาม นี่ครับผม อ่าทีนี้เราก็จะทำการปิดฝา ฉีกออก อ่าทีนี้ก็ทำการปิดฝานะครับ กล่องกล่องหนึ่งใช้ระยะเวลา สี่ถึง สามถึงสี่เดือนนะครับ อ่าทีนี้ปิดฝาให้เรียบร้อย ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมและเราก็มาดูกันอีก สามถึงสี่ เดือนนะครับ นี่ครับปลวกนะครับผมเข้าสถานีถ้าลักษณะนี้เราจะผสมเหยื่อ แล้วก็เติมลงไปใส่ ตัวกล่องนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผสมเหยื่อเลยนะครับ